Quiz Click ถ้าเราเอาโหลแก้วครอบเทียนที่จุดไฟเอาไว้ ไม่นานไฟจะดับลงพร้อมกับควันเต็มขวดโหลไปหมด
แล้วถ้ามีเทียนอยู่3เล่มที่ต่างระดับกัน แล้วนำขวดโหลมาครอบเอาไว้ เล่มไหนจะดับที่หลังที่สุดระหว่างเล่มที่สูงที่สุด หรือว่าเล่มที่ต่ำที่สุด หรือจะเป็นเล่มตรงกลาง ได้เวลาควิสคลิกแล้วค่ะ ระหว่างเล่มที่สูงที่สุด หรือว่าเล่มที่ต่ำที่สุด หรือจะเป็นเล่มตรงกลาง
ได้เวลา Quiz Click
ไม่อันสูง
เอออันเนี้ย เป็นกลางอะไฟไหม้ เฮ้ยทำไมคนละอันด
เพราะว่ามันไม่มีอากาศ
ี เอออัน
ข้างบนอันนี้มันดู
จะสังเกตไหมไอ้
เหมือนไม่มีอากาศอยู่ข้างบน
เฮ้ยแต่สังเกตดีไอ้นี่มันมีอากาศอยู่กลางอันนี้มันก็มีอากาศอยู่เยอะดี
นี่แต่ อันกลางมันอาจจะมีอากาศอยู่แล้วมันก็ โดนดูดอากาศจากสองฝั่งตรงนี้ก็ได้นะ
ผมก็ไม่แน่ใจอ่ะ
Quiz Click
เลือกเล่มนี้ค่ะเพราะว่ามันอาจจะมีอากาศอยู่ข้างบนแล้ว ก็ดูดอากาศจากตัวนี้มาด้วยแล้วก็ตัวนี้ด้วย มันก็ ทำให้เล่มนี้ดับหลังสุดค่ะ
ผมว่าเทียนเล่มสั้นสุดครับเพราะว่าตรงนี้มันมีอากาศมากสุดเพราะว่ามันสูงสุดไงครับตรงนี้กับตรงนี้ก็จะบวกกันทำให้อากาศตรงนี้มันมากสุดตรงนี้เทียนเล่มสั้นสุดก็เลยดับหลังสุดครับ
ผมเลือกเทียนเล่มกลาง เพราะว่าเทียนเล่มกลางมันจะดึงอากาศออกจากด้านนอกของมันมาอยู่ตรงศูนย์กลางแล้วเทียนสองเล่มนี้มันก็จะ อากาศมันก็จะเริ่มน้อยลงแล้วเทียนเล่มกลางก็จะเพิ่มสูงขึ้น ครับ
แล้วน้องๆทางบ้านเลือกกันได้หรือยังคะว่าเทียนเล่มไหนเมื่อเอาขวดโหลไปครอบแล้วจะดับที่หลังที่สุดระหว่างเล่มที่สูงที่สุด หรือว่าเล่มที่ต่ำที่สุด หรือจะเป็นเล่มตรงกลาง คิดแล้วคลิกเลยค่ะ ต้องเป็น อันไหนนะคิดออกหรือยังคะ มาเร็วมาเร็วช่วยกันคิดนะ จะเป็นอันนี้ เอ๊ะหรืออันนี้ คิดออกหรือยังคะถ้าคิดออกคลิกเลยนะคะ เดี๋ยวช่วยกันคิดนะช่วยกันคิด